ธงไตรรงค์สามสีรวมเป็นชาติ สูงผงาดปลิวสง่างามไสว กษัตราธิราชเจ้าของชาวไทย ท่านนั้นได้ต่อสู้กอบกู้มา เรียนท่านคณะกรรมการทุกๆท่าน ดิฉัน นางสาวปาลิตา ทิมสันเทีย ตัวแทนเยาวชนจังหวัดบึงกาฬ รู้สึกเป็นเกียรติแก่วงตระกูลอย่างยิ่ง ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ เยาวชนรักสถาบัน ดินแดนขวานทอง ชาติอันรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ ร่ำรวยด้วยวัฒนธรรม ชาติที่บรรพบุรุษแสนยันยง ปกป้องรักษาไว้ ชาติที่มีศาสนสถาน สถาปัตยกรรม คู่บ้านคู่เมือง งามรุ่งเรืองระยับตา มีพระนฤบดีทรงเป็นศาสนูปถัมภก พระจริยาวัตรงามงด เปี่ยมด้วยคุณธรรม แต่โบราณถึงกาลปัจจุบัน ชาติ ศาสนา ล้วนมีพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงทศพิธราชธรรมค้ำชูไว้ ใครจะรู้บ้างเล่า ธีรราชเจ้าหาได้เสวยสุขดังนิยาย เมื่อครั้งยังเป็นแว่นแคว้นกรุงเก่า บ้านเมืองทุรกันดาร ป่าดงพงพีรกชัด มหาราชเจ้า ผู้เสาระยะ ทรงนำทัพควบม้า ควบช้าง ต่อสู้อริไพรีราช แม้ในยามค่ำคืน แม้ลำบากแสนเข็ญเพียงใด พระองค์หาทรงได้ย่อท้อไม่ ขอแต่เพียงไพรฟ้า ได้อิ่มท้องเมื่อตอนกลางวัน ได้หลับฝันเมื่อยามกลางคืน ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ บ้านเมืองเรืองรุ่ง ต่างชาติมุ่งหมายปอง มองบ้านเราเป็นขนมหวาน คิดอาจจะแย่งชิง ด้วยดำริแยบยล รอดพ้นได้ด้วยมหาราชเจ้าจักรีวงศ์ อย่างบ้านเมืองสงบ ทรงทำนุบำรุงบ้านเมือง รุ่งเรืองเรื่อยมา เยาวชนเรานา ควรค่าน้อมคำนึง หลับตาแล้วใช้ใจฟังเถิด พ่อหลวงผู้ทรงวิริยะอุตสาหะ ดูแลลูกๆทั้งแผ่นดิน แผนที่ในพระหัตถ์คืออาวุธขจัดทุกราษฎร แม้หนาวร้อนเสด็จถิ่นทุรกันดาร ด้วยความรักในพระสกนิกรหนักหนา มิเว้นวาย ดังพระบรมราโชวาท ขอบใจท่านทั้งหลายให้คำมั่นสัญญา ข้าพเจ้าขอสนองพรด้วยใจจริงเช่นกัน ครานั้นพระสุรเสียงขาดหายไป ด้วยเพราะพระพลานามัย พระสกนิกรจ้องจอภาพจิตจดจ่อ พระสุรเสียงกระทบโสตอีกครา บ้านเมืองเราเป็นสุขสืบมาช้านาน หล่อหลอมปึกแผ่นเป็นชาติ บำเพ็ญกิจเกื้อกูลกัน เพื่อประโยชน์ความมั่นคงของชาติบ้านเมือง ขออำนาจคุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รักษาท่านทุกคน ให้มีแต่ความสุข ความเจริญ ตลอดปี สิ้นพระสุรเสียงอันแผ่วเบา มโหรีสรรเสริญบารมีกึกก้อง พสกนิกร วันทานอบนบน้ำตาคลอ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จครองราชย์ทรงพระกตัญญูกตเวทิตา ต่อพระราชบิดา ด้วยมีพระราชปณิธานว่าเราจะสืบสานรักษา ต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์ตลอดไป ท่านที่รักทั่วราชกว่าจะเป็นชาติมีประวัติศาสตร์ยาวนาน เพราะมีพระมหากษัตริย์ ควรค่าปฏิบัติน้อมนำคำสอน การรู้รักสามัคคี การเสียสละ การกตัญญูต่อชาติบ้านเมือง สถาบันพระมหากษัตริย์ นอกจากคำว่ารักแล้ว นั่นคือ ยกย่อง เทิดทูน เทิดไว้เหนือหัว หรือคำกล่าวอื่นใด มิหาอาจมากล่าวในนี้ได้ และทั้งหมดคือคำตอบของดิฉัน เยาวชนรักสถาบัน ขอบพระคุณค่ะ